ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า สว่างมา สว่างไป พระปฏิบัติสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านมักอยู่แต่ในป่าในเขา เนื่องจากองค์ท่านอาจารย์เอง พาดำเนินมาและส่งเสริมบรรดาศิษย์ในทางนั้น เท่าที่สังเกตท่านตลอดมาท่านชอบพูดชอบชมป่าชมเขาประจำนิสัย ที่ท่านชอบอยู่ป่าอยู่เขาตลอดมาท่านว่า แม้รู้ธรรมมากน้อยหยาบละเอียดเพียงไรก็ชอบรู้ชอบอยู่ตามป่าตามเขาแทบทั้งนั้น ไม่ค่อยรู้ธรรมพอให้มีความสงบเย็นเพราะอยู่ในที่เกลื่อนกล่นบ้างเลย แม้ธรรมที่นำมาสั่งสอนหมู่คณะอยู่ทุกวันนี้ ก็ได้มาจากความรอดตายจากในป่าในเขานั่นแหล หลังจากท่านมรณภาพแล้วโดยทางรูปกาย แต่ความสัมพันธ์ระหว่างนิมิตที่ปรากฏเป็นองค์แทนท่าน กับความรู้ทางจิตภาวนาของบรรดาศิษย์ ที่มีนิสัยในทางนี้ก็มีต่อกันอยู่เสมอมา ราวกับท่าน ยังมีชีวิตอยู่การภาวนาเกิดขัดข้องอย่างไรบ้าง ท่านก็มาแสดงบอกอุบายวิธีแก้ไข โดยทางนิมิตเหมือนองค์ท่านแสดงจริงๆทำนองพระอรหันต์มาแสดงธรรมให้ท่านฟังในที่ต่างๆดังที่เขียนผ่านมาแล้ว ถ้าจิตของผู้นั้นอยู่ในภูมิใด และขัดข้องธรรมแขนงใด ที่ไม่สามารถแก้ไขโดยลำพังตนเองได้ ท่านก็มาแสดงธรรมแขนงนั้นจนเป็นที่เข้าใจ แล้วนิมิตคือรูปภาพขององค์ท่าน ก็หายไป หลังจากนั้นก็นำธรรมเทศนาที่ท่านแสดงให้ฟังในขณะนั้นมาแยกแยะหรือตีแผ่ออกตามสติกำลังปัญญาของตนให้กว้างขวางออกไป และได้อุบายเพิ่มขึ้นอีกตามภูมิที่ตนสามารถ ท่านที่มีนิสัยในทางออกรู้สิ่งต่างๆย่อมมีทางรับอุบายจากท่านที่มาแสดงให้ฟังได้ตลอดไป ที่เรียกว่าฟังธรรมทางนิมิตภาวนาท่านมาแสดงธรรมให้ฟังทางนิมิตผู้รับก็รับรู้ทางนิมิตซึ่งเป็นความลึกลับอยู่บ้างสำหรับผู้ไม่เคยปรากฏ หรือผู้ไม่เคยได้ยินมาเลย อาจคิดว่าผู้รับในทางนิมิตเป็นความเหลวไหลหลอกลวงก็ได้แต่ความจริงก็เป็นอย่างนั้น พระปฏิบัติที่มีนิสัยในทางนี้ท่านรับเหตุการณ์ในทางนี้ด้วย อันเป็นความรู้พิเศษเฉพาะรายๆมิได้ทั่วไป แก่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายคือ เป็นไปตามภูมินิสัยวาสนา ดังท่านพระอาจารย์มั่นฟังพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่เสด็จไปโปรดและฟังธรรมที่พระสาวกมาแสดง โดยทางนิมิตเสมอมา บรรดาศิษย์ที่มีนิสัยคล้ายคลึงท่านก็มีทางทราบได้จากนิมิตที่ท่านมาแสดง หรือพระพุทธเจ้าและพระสาวกมาแสดง ถ้าเทียบก็น่าจะเหมือนพุทธนิมิตของพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดาในชั้นดาวดึงส์สวรรค์ฉะนั้น แต่เรื่องของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องใหญ่มากจิตใจคนน้อมเชื่อได้ง่ายกว่าเรื่องทั่วๆไป แม้มีมูลความจริงเท่ากัน จึงเป็นการยากที่จะพูดให้ละเอียดยิ่งกว่าที่เห็นว่าควรดังนั้นผู้เขียนจึงไม่สะดวกใจที่จะเขียนให้มากไปกว่านี้และขอมอบไว้กับท่านผู้ปฏิบัติจะทราบเรื่องเหล่านี้ด้วยความรู้อันเป็นปัจจตังของตัวเอาเอง ดีกว่าผู้อื่นอธิบายให้ฟัง เพราะเป็นความแน่ใจต่างกันอยู่มากสำหรับผู้เขียนมีความรู้สึกอย่างนั้นอะไรก็ตามถ้าตนมีความสามารถพอเห็นได้ฟังได้สูดกลิ่นลิ้มรสและรู้เห็นทุกสิ่งได้ด้วยตัวเอง ก็ไม่อยากรับทราบจากผู้อื่นมาเล่าให้ฟัง เพราะแม้ทราบแล้วบางอย่างก็อดสงสัยและคิดตำหนิติเตียนไม่ได้ แม้ผู้มีเมตตาจิตเล่าให้ฟังด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะเรามันปุถุชนไม่บริสุทธิ์นี่ จึงมักจะชนดะไปเรื่อยไม่ค่อยลงใครเอาง่ายๆฉะนั้นจึงควรให้ตนรู้เอาเอง ผิดกับถูกก็ตัวรับเอาเสียเองไม่ต้องให้คนอื่นพลอยรำคาญทนฟังคำตำหนิติเตียนจากตน ดังท่านว่าบาปใครบุญใครก็รับเอาเองทุกข์ก็แบกหามเองสุขก็เสวยเองรู้สึกว่าถูกต้องและง่ายดีด้วย ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระผู้เขียน ได้พยายามหมดภูมิเพียงเท่านี้ในชีวิตก็น่าจะมีครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านี้ไม่สามารถจะเขียนให้ละเอียดละออและไพเราะเพราะพริ้งยิ่งกว่านี้ได้อีก ผิดถูกประการใด ก็หวังได้อภัยจากท่านผู้อ่านดังที่เคยให้มาแล้วที่เขียนมาตั้งแต่ต้นจนเข้าขั้นสรุปความพยายามก็นับว่ากินเวลานานพอควรแต่เรื่องท่านแม้จะเขียนไปอีกราวสามปีก็คงไม่จบ ส่วนความสามารถแห่งการจดจำและการเขียนหากหมดกำลังเอาเองทั้งที่อยากเขียนให้พี่น้องทั้งหลายได้อ่านสมใจที่พวกเราไม่เคยเห็นองค์ท่านก็อาจมีอยู่มากที่ได้อ่านประวัติท่านอยู่เวลานี้ ตลอดการปฏิบัติดำเนินที่ท่านพยายามฝึกตน นับแต่วันบวชจนถึงวันมรณภาพแม้ได้เห็นบ้างเพียงประวัติท่าน ทั้งที่ไม่สมบูรณ์เต็มภูมิแห่งเรื่องที่บรรจุอยู่ในองค์ท่าน ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้มีประวัติงดงามมากมาตั้งแต่เป็นฆราวาสท่านมีนิสัยสมเป็นนักปราชญ์มาดั้งเดิมไม่ปรากฏว่าได้ทำความเสียหายและกระทบกระเทือนจิตใจท่านผู้ใดมาก่อนเลย ตลอดบิดามารดาวงศาคณาญาติท่านปฏิบัติตัวราบรื่นปลอดภัยตลอดมา เวลามาบวชก็พยายามบำเพ็ญตนจนเป็นหลักฐานมั่นคงในองค์ท่าน และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจประชาชนพระเณรตลอดมา จนอวสานสุดท้าย นี้คือท่านผู้สว่างมาและสว่างไป ควรเป็นคติตัวอย่างอันดีเยี่ยมในสมัยปัจจุบันได้ผู้หนึ่งโดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัย การบำเพ็ญประโยชน์ตนก็เยี่ยมยอดเฉียบขาด ไม่มีกิเลสตัวใดแซงหน้าท่านไปได้ทำความบำราบปราบปรามจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือหลอจนได้นามจากบรรดาศิษย์ผู้ใกล้ชิดและเคารพนับถือว่า ท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในสมัยปัจจุบัน การบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกก็ไม่มีอะไรเคลื่อนคลาดขาดสติปัญญาพอจะแทรกแซงคัดค้านได้ว่าท่านพาดำเนินผิดทาง นับแต่ขั้นต้นจนอวสานแห่งธรรม เป็นผู้สามารถฉลาดทั้งรู้ทั้งภายใน คือจริตนิสัยของผู้มาอบรมศึกษา ทั้งภายนอกเกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์โลกทั่วไป ไม่นิยมว่าเป็นคนป่าคนเขาคนฉลาดชาติชั้นวรรณะสูงต่ำประการใด ท่านเต็มไปด้วยความเมตตาอันหาที่เปรียบมิได้แม้ใกล้วันจะลาโลกลาขัน เมื่อลูกศิษย์ผู้จนตรอกออกซอยไม่ได้ เข้าไปกราบเรียนถามปัญหาข้ออรรถข้อธรรม แทนที่ท่านจะปล่อยวางไปตามธาตุขันธ์เสียทุกอย่าง แต่เมตตาจิตประจำนิสัยไม่ได้ปล่อยวาง ยังอุตส่าห์เมตตาอนุเคราะห์สั่งสอนจนสิ้นสงสัยไปในขณะนั้น บรรดาศิษย์แต่ละองค์ได้ปัจฉิมโอวาทไว้เป็นขวัญใจคนละบทคนละบาทไม่เสียชาติที่ได้มาพบเห็นท่านผู้ประเสริฐเลิศโลกยังได้ยึดไว้เป็นสรณะอย่างสนิทติดใจตลอดมา บรรดาศิษย์ผู้ใหญ่หลายท่านที่รับประสิทธิ์ประสาทธรรมจากท่านมาเป็นหลักยึด ต่างก็ตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐานทางด้านจิตใจได้ จนกลายเป็นครูอาจารย์สั่งสอนสานุศิษย์สืบทอดกันมา ไม่ขาดทุนศูนย์อริยทรัพย์อันเลิศไปเสีย ส่วนศิษย์ผู้น้อยและย่อยๆลงไป ที่เป็นกำลังของพระศาสนาต่อไป ก็ยังมีอยู่มากและท่านที่มีสมบัติแต่ไม่ได้ปรากฏตัวเปิดเผยก็ยังมีอยู่หลายท่าน ซึ่งล้วนเป็นลูกศิษย์ที่ท่านเมตตาเป่ากระหม่อมกล่อมธรรม ลงในดวงใจมาแล้วทั้งนั้น บรรดาการพัฒนาหมู่ชนและการเข้าถึงประชาชน ควรพูดได้ว่าท่านเป็นอาจารย์เอก ในการพัฒนาจิตใจคนให้เข้าถึงอรรถถึงธรรมถึงเหตุถึงผล ให้รู้ดีรู้ชั่วอันเป็นหลักสากล ของการปกครองโลกและการพัฒนาจิตใจเป็นการพัฒนาที่ถูกกับจุดศูนย์กลางของโลกของธรรมอย่างแท้จริงโลกจะเสื่อมพินาศธรรมะจะฉิบหายต้องขึ้นอยู่กับจิตใจเป็นผู้เสื่อมฉิบหายมาก่อน การเคลื่อนไหวคือการทำจึงเป็นประโยคสังหารโลกทำลายธรรมตามกันมาถ้าใจได้รับการอบรมสติด้วยดี การเคลื่อนไหวทางกายวาจาก็เป็นประโยชน์ส่งเสริมโลกให้เจริญ ธรรมก็รุ่งเรืองเป็นเงาตามตัว ก็คน ที่ได้รับการอบรมธรรม จนเข้าถึงจิตใจแล้วจะทำความฉิบหายได้ลงคอเลยหรือ ไม่เคยเห็นมีในคติธรรมดาที่เป็นมาแล้ว นอกจากความรู้ประเภทนกขุนทองท่องได้คล่องปากจำได้คล่องใจแต่ทำนิสัยไม่เข้าถึงใจเท่านั้น ท่านเป็นผู้เข้าถึงจิตใจประชาชนพระเณรโดยแท้ ผู้เคารพเลื่อมใสท่านอย่างถึงใจแล้ว แม้ชีวิตก็ยอมถวายได้ไม่อาลัยเสียดาย ทุกสิ่งท่านลงได้เข้าถึงใจแล้วไม่ว่าดีหรือชั่วย่อมเป็นแรงผลักดันอย่างไม่มีแรงใดๆเทียบเท่าได้ในโลก ไม่เช่นนั้นคนเราไม่กล้าทำความดีหรือความชั่วอย่างสมใจได้ที่ทำได้อย่างไม่สะทกสะท้านและกลัวตายก็เพราะใจ ได้เข้าถึงสิ่งนั้นๆโดยไม่มีทางหลบหลีกแล้ว นี่พูดเฉพาะทางดีเกี่ยวกับความเคารพเลื่อมใสในท่านพระอาจารย์มั่นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เท่าที่ทราบในวงปฏิบัติด้วยกัน เฉพาะอย่างยิ่งคือพระที่ทำเข้าถึงใจแล้วท่านแสดงความอาถรรพ์มากว่า ความเชื่อเลื่อมใสในท่านไม่มีอะไรเทียบได้เลย แม้ชีวิตที่แสนรักสงวนมาดั้งเดิม ยังกล้าสละเพื่อท่านได้ด้วยอำนาจความเชื่อความเลื่อมใสที่มีกำลังแรงสิ่งนี้สละไม่ได้ ส่วนชีวิตสละได้ไม่ยากเลยดังนี้เพียงเท่านี้ก็พอทราบได้ว่าท่านเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดจิตใจคนได้อย่างอัศจรรย์ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และผ่านไปแล้วเฉพาะความเคารพรักและเลื่อมใสในองค์ท่านสำหรับผู้เขียนคนไม่เป็นท่ามาแต่ดั้งเดิมรู้สึกว่าแปลกต่างจากคนทั้งหลายอยู่มากว่าท่านเพิ่งผ่านไปโดยทางขันเมื่อวานนี้เท่านั้น ทั้งที่ได้ยี่สิบปีเต็มแล้ว ส่วนทางจิตใจเหมือนไม่ได้ผ่านไปเลยคงเมตตาต่อเราอยู่ตลอดเวลา